สวัสดีครับมาพบกับรายการ Reaction EP 82 นะครับกระผม รายการ Reaction เป็นรายการที่เอาคลิปต่างๆทั่วโลกครับทั่วโซเชียลทุกๆอย่างทุกๆตอนครับมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง react กับฉันนะครับใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับเจอกันทุกวันศุกร์ครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆในช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะ แนะนำติชมคอมเมนต์กันมาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับกระผม เอาละฮะตะกี้มีพูดมีคิดนิดนึงเพราะว่ามีหลายสคริปต์แล้วก็มีทุกอย่างในหัวนะครับต้องขออภัยนะครับในความสนุกกระตุกตะกักเพราะผมไม่ได้ตัดคลิปเลยนะครับเอาละครับไปดูดีกว่าวันนี้มีคลิปอะไรน่าสนใจและน่าสนใจมากกันบ้างนะครับสวัสดีครับ เอาละครับคลิปนี้เปิดมาด้วยเป็นผู้หญิงคนหนึ่งครับที่กำลังมองมีการเหล่ขึ้นมาและมีการจิกมือนะครับที่กระจกนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะว่าคลิปนี้เขาเล่าเรื่องและมีอะไรน่าสนใจในคลิปและเขาจบคลิปนี้อย่างไรไปดูกันบันเทิงแน่ครับไป เดี๋ยวได้นะเขามีการให้ สัญลักษณ์บางอย่างฟ้าบอ๋อโอเคไปดูครับ อย่างมั่น นี่นะความมั่นใจนะฮะ แล้วข้างหน้าเขาขำด้วยนะคนที่เขาปิดประตูอ่ะเฮ้ยยังไง เปิดค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดยังไง คอนเทนต์หรือเปล่าโอ้ยเจ็บแล้วนะเฮ้ย โอ้ยไปเลย เฮียประตูจะไปเลยป่ะครับเนี่ย หยอกเล่นหยอกเล่นเราเริ่มก่อนนะ เอาละครับคลิปนี้เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะว่าคลิปนี้เขาเล่าเรื่องและมีอะไรน่าสนใจเกิดขึ้นในคลิปนี้กันบ้างผมบอกตรงเลยว่าน่าสนุกครับเพราะเป็นคลิปที่เห็นใครสักคนหนึ่งกำลังเปิดนะครับประตูรถนะครับ ไปดูกัน อ๋อเปิดเข้าประตูรถก็ปกตินี่ไม่มีอะไรแต่ทำไมเขาเข้าแปลกๆนะครับโหลดเหรอ อ๋อไม่ใช่ฮะ <laughs> อ๋อนี่เลยสิครับเขาเรียกรถหงาย <laughs> อ๋อโอเคเขาปลอดภัยไหมฮะ ครับตอนแรกคือด้วยการดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนก็เปิดปกติถ้าใครเห็นผ่านๆใช่ไหมครับแต่ถ้าเราสังเกตดีๆคือถ้าเข้าเขามีแบบทำไมแบบดูโหลดดูครับเข้าใจแล้ว ถ้าถามว่าเมาไหมไม่เมา ตามนั้นแล้วกันเอาละครับคลิปนี้เปิดมาด้วยเป็นภาพหรือว่าคลิปจากกล้องหน้ารถอีกแน่นอนนะครับเราไปดูนะว่าคลิปนี้เขาจะเล่าเรื่องและมีอะไรน่าสนใจเกิดขึ้นในคลิปกันบ้าง <laughs> โอเคไป อ๋อฟ้าบยังไงฮะโอเคอ๋อ เดี๋ยวนะโอเคจากข้างหลังก็โอเคนะครับแต่พอมาฟ้าบมาโอเค เปิดประทุนยุคไหนครับเนี่ย มีความ outdoor สูงนะครับ แล้วไงต่อฟ้าโอเคฮะชื่นชอบครับเป็นเขาเรียกว่ามองในแง่ดีอย่างน้อยก็ยังมีให้ขับแล้วกัน สู้ๆ ไปถึงตัวรถนะครับไม่ใช่เจ้าของ เอาละครับคลิปนี้เปิดมาด้วยเหมือนจะเป็นคันนาหรือเปล่าไม่แน่ใจครับเหมือนด้านซ้ายครับจะเป็นเหมือนรถไถนานะครับเดี๋ยวเราไปดูนะว่าคลิปนี้เขาเล่าเรื่องและมีอะไรน่าสนใจเกิดขึ้นในคลิปนี้กันบ้าง ไปดูกัน อ๋อไถนาฮะอ๋อที่บ้านไอ้ไถนา <laughs> ตั้งแคปชั่นให้นี่เป็นการไถนาครั้งแรกเมื่อพ่อใช้ แล้วก็ครั้งสุดท้ายที่พ่อจะใช้ด้วย ครับ เป็นกำลังใจให้ฮะ <laughs> แล้วตั้งกล้องแบบเฮ้ยกะแบบได้ลองเป็นโซเชียลมีเดียอาจได้เป็น influ นะฮะ เต็มที่เลยครับผม ฮะ <laughs> พูดเยอะไม่ได้ เอาละครับคลิปนี้เป็นคลิปที่เกี่ยวกับการเล่นกีฬาอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นโต๊ะสนุกคงไม่มีใครเห็นเป็น ขับรถใช่ไหมฮะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าคลิปนี้เขาเล่าเรื่องและมีอะไรน่าสนใจในคลิปนี้กันบ้างผมดูหน้าพี่ผู้ชายแล้วเขารู้สึกว่ามีความช่ำชองกันด้านเล่นสนุกแน่นอนครับ ไปดูภาพกีฬามันกัน ยังไง ฮะ ทำไมมันสปินถอยหลังวะ อ๋อโอเคเห็นแล้วอ๋อโอเคมีการชิ่งไปชิ่งมา โอเคยังไง โอ้โห ว่าระบบ projectile ไปพังหมดละ ระบบฟิสิกส์ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเรียนกันละ ยังไง โอ้โห หมดฮะ ให้พี่เขาหมด หมดแล้วไม่มีใครอยากเล่นกับพี่หรอก แต่กระดึงขนาดนี้ได้ แนะนำรับจ็อบเพิ่มเติมแล้วกันเป็นพาหมาเดิน มีความช่ำชองในการใช้เชือกมีการใช้อะไรให้มันเดินไปตามทางที่เราต้องการ ประมาณนั้นแหละ เอาละครับคลิปนี้เปิดมาด้วยเหมือนจะเป็นน้องกบไหมแล้วก็ดูโดยรวมอาจจะเป็นเหมือนผักแล้วก็เสียบไว้ใช่ไหมฮะ ใครที่เคยดูแล้วก็ลองดูอีกนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะว่าคลิปนี้เขาเล่าเรื่องและมีอะไรน่าสนใจเกิดขึ้นในคลิปนี้กันบ้างบอกตรงเลยว่าใครไม่กินผักควรดูนะครับ อ๋อโอเคมีการกริลไหม <laughs> พี่หลามพี่หลามพี่หลาม โอ้โห แทะมาว่ะโอ้โหมีหนูด้วย ฮะ ดีไม่มีน้องหมูเด้งนะเนี่ย เป็นกำลังใจสำหรับคนไม่กินผักสู้ๆฮะ ใครไหวไปก่อนเลยเอาละครับคลิปนี้เปิดมาด้วยเป็นผู้หญิงคนหนึ่งครับนั่งอยู่บนโต๊ะนะครับแล้วก็มีแคปชั่นข้อความเขียนไว้ว่าแกฉันไม่ไหวนะครับแล้วก็มีพัดลมอยู่ข้างหลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าคลิปนี้เขาเล่าเรื่องและมีอะไรน่าสนใจในคลิปนี้กันบ้างนะครับป่ะ ฮะ นี่มันฮานำมะเนี่ย ฮาตาลิหรือฮาตลอดเนี่ย เดี๋ยวนะขออนุญาตอีกทีนึงนะกูฟิลอยากรู้ อ๋อ แล้วดูหน้าน้องเขาแบบ แม่งกั้นสุดแล้วอ่ะ สู้ๆนะฮะหมายถึงพัดลมอ่ะ เอาละครับคลิปนี้เป็นคลิปเหมือนกับทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับแล้วเป็นขนมเปี๊ยะนะครับผมมั่นใจเลยว่าน่าจะเป็นการทำอาหารหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูนะว่าคลิปนี้เล่าเรื่องและมีอะไรน่าสนใจในคลิปและเกิดขึ้นในคลิปกันบ้างนะครับไป อ๋อโอ้โหล็อกเลยเหรอ ขนมเปี๊ยะแล้วไงฮะหั่น เชี่ย ฮะ หั่นโต๊ะปะเนี่ยขนมเปี๊ยะเหรอ เดี๋ยว ไอที่หั่นน่ะเข้าใจได้มีความหนาหรือมีความเฮ้ยมีความกรุบกรอบหรือมีความแน่นในนั้นแต่กูงงสุด เดี๋ยวฟังเวลามันตัดเสร็จแล้วมันหล่นลงไปนะฮะกระทบกับพื้น <laughs> กัดหนึ่งคำครับสวดอภิธรรมหนึ่งคืน แข็งอะไรขนาดนั้นครับพี่ <laughs> เอาหล่อเป็นแทนปูนได้เลยกูว่านะ เอาละครับคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรสักอย่างหนึ่งครับเหมือนจะเป็นห้องบ้านแล้วมีประตูอย่างนี้นะครับเหมือนกับประตูอาจจะไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยวไปดูว่าคลิปนี้เขาเล่าเรื่องและมีอะไรน่าสนใจในคลิปกันบ้างผมมั่นใจว่าหลายๆคนอาจจะเคยดูแต่ผมเพิ่งดูครั้งแรกๆเหมือนกันครับไปดูกัน
ที่ฉีดตูดนะครับ
ที่ชื่อตูด <laughs> เดี๋ยว อันนั้นฉีดหรือว่าดับเพลิงอะนะ คือมันไกลมากนะมึง อีกทีนะขออีกทีจากพี่คนนี้ครับฟ้าเขาใช่ไหม มันไกลแล้วแรงมากนะโอ้ดูดิแล้วแบบโอ้โห โอ้โห ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น พี่เขาขยันด้วยนะฮะ ไม่ขยันฉีดนะขยัน เป็นกำลังใจให้ฮะสายฉีดอ่ะ อะไรจะแรงปานนั้นเอาละครับคลิปนี้เป็นคลิปที่มาจากกล้องวงจรปิดอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะว่าคลิปนี้เขาเล่าเรื่องและมีอะไรน่าสนใจในคลิปกันบ้างเพราะว่าคลิปคือตรงกลางจะเป็นเหมือนกับมอไซค์นะครับแล้วก็ขนเหมือนจะมีลังอะไรตั้งๆกันอยู่นะครับไปดูครับไป อ๋อ โยนกล่องแล้วกล่องก็ลงไปแล้วไปก็ขับนะครับมอไซค์ครับ <laughs> คิดสภาพไม่ออกเลยฮะ แบบหัวหน้างานถามหรือประกันถามว่าเอ้ยทำไมรถถึงชน อ๋อกล่องมันขับรถครับหัวหน้า ต้องมาดูกล้องมารีกล้องเนี่ย <laughs> บันเทิงชิบหาย ไปในอะไรบ้างครับกับ EP นี้ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับเป็นเสนอแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราร่วมเช่นเดียวกันนะครับ ฮะ